วิธีออกกำลังกายใบหน้าให้ได้ตามมาตรฐานความงามของสาวเกาหลี เริ่มจากเตรียมกระจกให้พร้อมก่อน ล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมบำรุงผิวหน้าที่คุณมี มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง หน้าเรียวเล็ก วีเชฟ วางอุ้งมือที่คางและดันยกขึ้นค้างไว้ สามสิบ วินาที วางฝ่ามือที่กรอบหน้า ก้มหน้าค้างไว้ ทำ สามสิบ วินาที วางอุ้งมือที่คางและลากขึ้นไปถึงหู ทำ สิบ ครั้ง วางนิ้วโป้งใต้คาง นิ้วชี้วางด้านบน ก้มหน้า กดค้างไว้สักครู่ ไล่ไปตามกรอบหน้า วางนิ้วโป้งที่ร่องแก้ม ลากออกด้านข้าง ทำ ห้า ครั้ง วางนิ้วโป้งที่คาง ลากออกด้านข้าง ทำ ห้า ครั้ง วางนิ้วโป้งใต้คางลากออกด้านข้างทำห้าครั้ง ขั้นตอนที่สอง ตาโต ตาตุ๊กตา วางอุ้งมือที่คิ้ว ดันยกขึ้น ตามองลง กระพริบตา ยี่สิบ วินาที วางนิ้วชี้ที่คิ้ว นิ้วโป้งใต้ตา กางผิวออก กระพริบตาช้าๆ ยี่สิบ วินาที บีบผิวบริเวณเปลือกตาเบาๆ ทำห้ารอบ ใช้ปลายนิ้วนวดแตะเบาๆให้ทั่วเปลือกตา งอนิ้วชี้กดที่หางตาไว้ ตามองไปด้านบน ยกตาล่างขึ้น ทำ ยี่สิบ วินาที ขั้นตอนที่สาม จมูกเรียวเล็ก จับปลายจมูกดึงลง ทำ ยี่สิบ วินาที ใช้นิ้วชี้กดปีกจมูก สันจมูก บีบเข้าหากัน ทำ ยี่สิบ วินาที ใช้นิ้วชี้ลากด้านข้างจมูกลงมาถึงปีกจมูกและบีบเข้า ทำ ยี่สิบ วินาที ขั้นตอนที่สี่ มุมปากยิ้มแก้มกลม วางนิ้วที่มุมปาก ดันยกขึ้นและหมุนวนๆ ทำ ยี่สิบ วินาที เอานิ้วโป้งยกมุมปากขึ้น ทำค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ขั้นตอนที่ห้า ปากกระจับ ปากรูปหัวใจ วางนิ้วชี้ที่ขอบริมฝีปากบน ลากเข้าหากัน ทำ ยี่สิบ วินาที นวดและบีบมุมปากยกขึ้น ทำทั้งสองข้าง สามสิบ วินาที บีบริมฝีปากให้ทั่วทั้งด้านล่างและบน ทำ สามสิบ วินาที เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเป็นประจำนะคะ ฝากกดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ